ไงพวก ว่าไง เข้าเรื่องเลยนะเราจะสมัครเป็นหน่วยไหนเหรอ ผมทำได้แทบทุกอย่างเลย ผมเข้าได้ทุกหน่วยนะ โอเคโอเค นั้นคือนายนะ พลังของนายคืออะไร ให้ผมโชว์พลังให้คุณดูดีกว่า พวกไม่ต้องไหวละ ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร ผมก็เห็นคนอื่นสัมภาษณ์แล้ว ผมไม่ทำอะไรบ้าๆหรอก ให้ผมโชว์เถอะโอเค
โอ
ตามใจนายเลย โอเค สลับที่ โอ้ พระเจ้าช่วย เฮ้ย ว้าว เข้าใจที่ผมพูดแล้วใช่ไหมล่ะ ให้ตายเถอะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าดาใช้พลังงานได้ยังไง แต่ฉันก็ไม่อยากจะอีกฝ่ายใช้พลังนั้น นายผมสนใจรับข้อเสนอเลย
ผ่าน
เฮ้ ที่นี่ใช่ห้องสัมภาษณ์หรือเปล่าครับ เออ ใช่ใช่ที่นี่แหละ <coughs> โอเค พลังของนายคืออะไร
คือว่า
ผมมีพลังในการอ่านใจ พูดจริงดิ จริง โอ้ พวก พวกเราตามหาคนที่มีพลังอย่างนายมาเป็นปี นายไม่เข้าใจหรอกนะผมดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ แต่ว่าผมยังต้องใช้เวลาฝึกอีกนะ เพราะว่าทุกวันนี้ผมยังอ่านใจได้แค่ของตัวเอง ว่าไงนะ คือตอนนี้ผมยังมีพลังแค่อ่านใจของตัวเองนะ ผมต้องฝึกพลังเพิ่มนะ ให้ผมฝึกเพิ่มอีกสักห้าปีแล้วผมจะเก่งขึ้น ทุกๆคนก็ทำแบบนั้นทั้งหมดละ ว่าไงนะ ทุกๆคนทำแบบนั้นกันทั้งชีวิต มึงไม่ได้อ่านใจตัวเอง มึงแค่คิด มันเรียกว่าการคิด ผมเพิ่งค้นพบพลังนี้ได้แค่สองปีเองนะ ใส่หัวไป อะไรกัน ใส่หัวไปจากห้องซะ ใส่หัวออกไป ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลย ออกไป โอ้โหให้ตายเถอะนะ พระเจ้าช่วย ฟังผมให้ดีนะ ผมสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าผมมีประโยชน์ นายมีพลังอะไร ผมมีพลังที่เรียกว่า Time Wave ไม่ ไม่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 
ถ้านายมีพลังอะไรที่เกี่ยวกับเวลาฉันไม่สนใจ
เดี๋ยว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 ให้ผมโชว์พลังให้ดูก่อนสิ ไม่ ฉันไม่ต้องการพลังที่เกี่ยวกับเวลา ฉันไม่สนใจ เอาจริงดิ ฉันไม่สน ย้อนกลับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  พลังนั้นใช้ได้จริงดิ เดี๋ยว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 ก่อน พวกเราใช้พลังนั้นได้นะเนี่ย พวกพลังนั้นแม่งโคตรเจ๋งมาจับมือกันเถอะ นายพานแล้วเวลานายก็ค้างใช่ไหม เอ้ย ย้อนกลับมาได้ปัญญาอ่อนชะมัด พลังโคตรปัญญาอ่อนเลย บอกพลังของนายมาได้เลย ถ้านายพร้อมเมื่อไหร่
โอเค ผมสามารถควบคุมธาตุได้
เดี๋ยวนะธาตุธาตุอะไร
อืม ไอ้เชี่ยโซตีนนะตีนนะเอ้ย
พวกฉันสัญญาเลยนะถ้านายพูดคำ ฉันอยากซัดหน้านายเดี๋ยวนี้เลย แต่ฉันต้องรักษางานของฉัน ฉันต้องทำหน้าที่ของฉัน ออกจากห้องไป ฉันอยากซัดหน้านายมากเลย
อย่าเครียดมากโอเค ผมไปก็ได้ อืม
เล่นอะไรเป็นยาอ่อนชะมัด ออกไป นายจะไม่นั่งเหรอ อันที่จริงมันน่าจะดีกว่าถ้าผมยืนนะ ก็ได้ แล้วนายมีพลังอะไร มันจะเป็นง่ายกว่าถ้าให้ผมแสดงให้ดู โยนแจ็คเก็ตนั่นมาสิ เอาออกไป โอ้ว้าว พวกนั่นมันอะไรวะนั่นอะไรอ่ะโยนกางเกงมา
พลัง
นี่ ย่า ใช่เลยใช่เลย งั้นพลังของนายก็คือ
สวมเสื้อผ้าทันทีที่นายแตะตัวมัน
ความเร็วแสง ว่าไงนะ แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบไหนถ้าผมแตะผมก็ใส่มันได้ทันที แต่ว่านายก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงได้ใช่ไหมล่ะ เปล่าครับ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ อันที่จริงไม่ต้องเป็นเสื้อผ้าก็ได้อย่างเช่นแก้วใบนั้น ดูนะ เฮ้ เห็นไหมแค่นี้ก็ใส่แก้วได้แล้วโคตรแนวอ่ะ โอ้ไม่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  แล้วพลังของนายมีประโยชน์ยังไงอ่ะ คุณหมายถึงอะไรอ่ะมันช่วยคนอื่นได้ไงก็แบบว่าถ้าผมเดินแบบอยู่ผมสามารถเคลื่อนที่ได้ทันที น่าจะมาสมัครเดินแบบหรือไงสรุปน่าจะมาสมัครเดินแบบเหรอ เปล่าถ้าอย่างนั้นพลังของนายจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ยังไงล่ะ
ให้ยกตัวอย่างนะ
ช่วยยังไง ผมไม่รู้ผมไม่รู้ โอ้ยออกไป ข้างนอกมันหนาวนะพวก ออกไป พวกมันหนาว ข้างนอกมันหนาวนะพวก ไม่เอานะพวกไม่เอานะ ผมมองเห็นอนาคต พวกฉันไม่เชื่อนายหรอกนะเราต้องโชว์พลังให้ฉันเห็นก่อนสิโอเคคุโรโมสุสุดๆฉันมองเห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ออกไปใส่หัวออกไป